สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้อยู่กับพวกคุณสองคนครับมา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 
สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ
วันนี้งานอะไรครับ Bill Prapat
วันนี้นะครับเราจะมาอยู่กันที่งาน Bialo นะครับ
เฮ้ยเรามีพิธีกรเปิดคลิปแล้วว่ะ
ครับนี่ขอมาแจมหน่อยแล้วกัน
เชียวเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับไป หลายคนน่าจะพอทราบอยู่แล้วนะครับว่า Bialo เนี่ยก็คือมีตัดแจ็คเก็ตตัดเสื้อเชิ้ตแล้วก็ตัดกางเกงใช่ไหมครับ จริงๆแล้วแบรนด์นี้เกิดจากความหลงใหลของคุณบิ๊กแล้วกันนะที่ไปเรียนต่อที่อิตาลีและก็เรียนต่อที่อังกฤษนะครับ มีตั้งแต่ Savile Row Foundation แล้วก็ Italia Accademia Foundation นะครับทั้งคู่เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ที่เรียกว่าอังกฤษและอิตาลีที่เรียกว่าอยู่ในโลกสองใบเลยละกัน ก็จะมีความชิลแล้วก็มีความทางการนะครับช่วงหลังมานี้ครับ Bialo เนี่ยเน้นไปที่ทางอังกฤษเป็นหลักนะครับหลายๆคนน่าจะได้เห็นความอังกฤษอยู่สูงมากๆอยู่ในตัว Bialo Bespoke นะครับกับตัวแรกที่ผมคิดว่าเป็นแจ็คเก็ตตัวแรกของแบรนด์คือ Norfolk Jacket นะครับถามว่า Norfolk Jacket คืออะไร Norfolk Jacket เนี่ยคือ Sport Jacket ตัวแรกของโลกนะครับซึ่งผลิตให้กับ Duke of Norfolk นะครับซึ่งถือเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่เอาไว้ใช้ล่าสัตว์หรือใช้ในเชิงสปอร์ตจริงๆนะเขาถึงเรียกชื่อว่า Sport Jacket นะครับตัว Norfolk Jacket เนี่ยมันจะเห็นชัดมากๆ เรื่องจากมีสายคาดเอวแล้วก็จริงๆมันจะมี patch อยู่ที่บ่าด้วยนะครับเอาไว้ใช้ practical จริงๆ หรือฟังก์ชันจริงๆ ในการใช้ชีวิตนะครับ Bialo ครั้งนี้ครับมาจัดงาน Sport Jacket Event ครับ อันนี้เป็น Event Sport Jacket ที่ใหญ่มากๆของ Bialo นะฮะ ครั้งนี้ก็หยิบเอา Norfolk Jacket เนี่ยแหละครับเป็นตัวเริ่มต้นนะ ตอนนี้ในไทยมีเจ้าแรกแล้วครับที่ผลิตสไตล์ Norfolk Jacket ที่มีความเป็นอังกฤษค่อนข้างสูงมากๆนะครับ อาจจะไม่ใช่ cup of tea ของใครหลายๆคน แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆที่ Original Style สไตล์อังกฤษแท้ๆเนี่ยมีคนเอามาผลิตแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เข้าไปดูกันครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าได้ลองอาจจะชื่นชอบมากขึ้นครับ เพราะครั้งนี้ครับแทนที่จะเป็น bespoke ตอนนี้มีเปิดรับเป็น เอ็ม ที โอ แล้วก็ เอ็ม ที เอ็ม ด้วยครับ มันจะเร็วขึ้น เสร็จไวขึ้น และคุณสามารถเลือกผ้าได้สนุกขึ้น มีเล่มผ้าหลากหลายมากๆ เข้าไปดูกันแล้วกันไป โอเค ก็เดี๋ยวมาดู Sport Jacket กันครับ เพราะว่างานครั้งนี้เป็นงาน Sport Jacket ของ Bialo เนาะรากฐานมาจากการตัดเสื้อที่เอาไว้ใช้ hunting ก็คือ sporting เนี่ยแหละ แล้วก็จะมีรายละเอียดหลากหลายมาก ๆ ที่ณปัจจุบันเนี่ยแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรืออิตาลีนะครับ เดี๋ยวมาดูของอังกฤษกัน อันนี้คือ Norfolk Jacket นะครับ ตัวไฮไลท์จริงๆ คือตัวนี้ครับ ตัวเขียวๆ ตัวนี้นะอันนี้เป็นผ้าทวีดนะครับของ Holland and Sherry ตัวนี้เป็นลักษณะปกติของ Sport Jacket ของสไตล์อังกฤษเลย ผ้าทวีดเนี่ยเอาไว้ใช้เวลาไป hunting ในป่านะครับที่หนาวๆหน่อยนะครับทวีดก็จะให้ความอบอุ่นกับร่างกายได้ดีนะครับ แน่นอนสไตล์แบบ Norfolk เนี่ยมันจะมี กระดุมตรงนี้กระดุมตรงนี้เนี่ยมันจะเอาไว้สำหรับใส่คาดเอวตรงนี้นะครับ ซึ่งไอเข็มขัดคาดเอวตรงนี้เขาเชื่อกันว่ามันเป็น functional ไว้ใส่พวกแบบปลอกกระสุนเวลาเราไป hunting ใช่ไหมหรือถ้าเกิดคุณคิดว่าสไตล์นี้ยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คุณสามารถใส่ patch ที่เป็นหนังได้ด้วยนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นอันที่มันถูกปรับมาให้ modernize ขึ้นแล้ว ก็สามารถใส่ในประเทศไทยได้ หรือใส่ในในเมืองหรือเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะสำหรับตัวนี้เนี่ยจะมีโครงสร้างภายในเป็นแบบ full canvas เดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างกัน ซึ่งเขาโชว์อยู่ตรงนี้นะโครงสร้างตัวนี้เนี่ยจะเป็น full canvas ครับ ซึ่งคุณจะเห็นลักษณะการเย็บอยู่เห็นไหม อันนี้เป็นการเย็บมือนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยเป็น full canvas แบบนี้เลยนะครับ canvas จะยาวตรงมาถึงข้างล่างแล้วตรงนี้เป็น wool canvas นะครับ ก็จะมีความนุ่มที่มากกว่าปกตินะครับ ซึ่งปกติแล้วเวลาหางม้าเวลาเราตัดเย็บแบบนี้แล้วเรามีตัว wool canvas อยู่ข้างในเนี่ย มันจะไม่แทงเข้าไปในตัวช่วงอกเรานะครับ อันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ อันนี้เป็นลักษณะของ เอ็ม ที เอ็ม และ เอ็ม ที โอ ของ Bialo นะครับ แต่แน่นอนคุณได้ฟังก์ชัน และคุณได้ลักษณะการตัดเย็บที่ครบเครื่องมากๆจากสไตล์ Bialo Bespoke นะครับ อยากให้ดูตรงช่วง lapel นิดนึง lapel ตรงนี้จะเป็น belly นิดนึงเห็นไหมครับ นี้เป็นลักษณะของแบบ traditional เก่าๆ ของสไตล์แบบ sport jacket โบราณโบราณหน่อยนะครับ ที่สำคัญคือเขาเลือกใช้กระดุมเม็ดเดียว ถ้าดูจากตัวอื่นอย่างเช่นตัวนี้ก็จะมีกระดุมอยู่เม็ดเดียวเหมือนกัน ตัวนี้เป็นกระดุมหนึ่งเม็ดนะครับ น่าสนใจมากๆ เพราะว่าปกติเราจะมีแต่ three row two ใช่ไหมอย่างที่ผมใส่อยู่ก็จะเป็น three row two นะครับ แต่อันนี้พอมีเม็ดเดียวมันก็จะสร้างความแตกต่าง ความน่าสนใจให้กับตัวทรงแจ็คเก็ตได้นะครับผม แต่ว่าเขายังใส่รายละเอียดอย่าง Milanese buttonhole มาด้วยนะ คือเขาไม่ได้ทิ้งลักษณะที่พวกเราชื่นชอบกันในความเป็น craftsmanship นะครับ อันนี้ก็มีให้ด้วยนะครับ รวมถึงงานถักมือต่างๆ ของช่วงรังดุมก็ให้มาเหมือนกันนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นตัวที่น่าสนใจก็คือตัว seersucker ที่อยู่ด้านนี้ หลังๆนี้เราเห็นหลาย ๆ คนครับชื่นชอบผ้าเป็นแนว seersucker ครับ seersucker ก็จะเป็นผ้าที่มีลักษณะการทอที่ไม่เหมือนกันนะครับคือใช้วัสดุ สอง อย่างที่ไม่เหมือนกัน มันจะเกิดความแบบยับย่นนิด ๆ เห็นไหมครับลักษณะแบบนี้นั่นแหละที่ทำให้ seersucker มันน่าสนใจนะครับดูโดยรวมแล้วมันก็จะเป็นผ้าคล้าย ๆ ชุดนอนอันนี้ พี โอ เคยพูดไว้ โอ เอ็น เอ็น นะครับแต่ว่าโดยรวมตรงนี้มันดูสามารถใส่กับ summer ได้ผ้ามัน summer มาก ๆ นะครับแล้วก็มีความ contrast กับความเป็นอังกฤษนะคือ summer แบบนี้มันเหมาะกับ soft tailoring ใช่ไหมแต่พอมาอยู่ในทรงของอังกฤษอังกฤษแบบนี้มันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งครับ มาดูตัวหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูรายละเอียดที่น่าสนใจ จริงๆมันลักษณะคล้ายๆกันใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ไม่มีกระเป๋าหมดสี่ใบและอันนี้เป็น flap ด้วยครับ เห็นใช่ไหมอันนี้เป็น flap หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ลักษณะแบบนี้แหละที่ทำให้ตัว styling ต่างๆครับมันมีความแตกต่างและมีความน่าสนใจ ทีนี้มาให้ดูอีกนิดนึงครับว่าความเป็นอังกฤษแท้ๆเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยมองจากด้านหน้าก็จะเห็นความเป็น structure นิดๆใช่ไหมแบบนี้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันทำให้ลุคของคนที่สวมใส่แจ็คเก็ตอังกฤษเท่มากๆคือช่วงด้านหลังครับ ช่วงด้านหลังตรงนี้จริงๆเคยบอกไปแล้วตอนที่ผมไปตัดกับเลคเทอร์นะครับ ตัวนั้นน่ะจะเป็นการตัดที่ด้านหลังใกล้เคียงกับอังกฤษมากๆ อย่างตัวนี้ก็จะมีการตัดที่เข้า V ค่อนข้างชัดมากๆเห็นไหมครับลักษณะแบบนี้มันช่วยทำให้ ช่วงไหล่ช่วงหลังของเราเนี่ยครับมันสวยงามมากขึ้น มันเป็นช่วงที่น่าสนใจมากๆ เวลาเรามองสูทอังกฤษจากด้านหลังเนี่ยมันจะมีความ V shape cut เข้ามาช่วงเอวที่สูงกว่าปกติ เวลาเราเป็นสไตล์ที่เรียกว่าอิตาเลียนหรือนาโปลีเนี่ยมันจะมีช่วงพองด้านหลังที่ค่อนข้างเยอะครับ จริงๆอังกฤษเนี่ยมันจะตัดออกมาเป็นทั้งหมดแบบ หก ชิ้น ด้านหน้า หนึ่ง ด้านข้าง สอง และด้านหลังอีก หนึ่ง ครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็อีก สาม นะครับ มันรวมเป็นทั้งหมด หก ชิ้นนะครับทำให้ช่วงการเก็บเอวช่วงนี้มันสามารถเก็บได้ลึก สามารถเก็บได้สวยครับทำให้ทรงทั้งหมดของสไตล์อังกฤษจะดูแบบ masculine เป็นพิเศษนะฮะ ตัวนี้เป็น เอ็ม ที เอ็ม และ เอ็ม ที โอ ครับ เอ็ม ที เอ็ม จะเริ่มต้นสตาร์ทอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาท ส่วน เอ็ม ที โอ เนี่ยจะเริ่มสตาร์ทอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ ใครที่เลือกตัดทั้ง เอ็ม ที เอ็ม หรือ เอ็ม ที โอ ครับ จะได้เลือกด้ายที่อยู่ตรงมิลานิสนะครับ ซึ่งด้ายอยู่ตรงนี้ นี่นี่คือไหมหรือ silk นะครับที่คุณสามารถเลือกสีได้นะฮะ โอเค ถ้าเกิดเสื้อคุณเป็นสีน้ำตาล คุณจะมีสีน้ำตาลให้เลือกแบบหลากหลายมากๆ อันนี้คุณสามารถเลือกได้นะครับ รวมถึงกระดุมครับ กระดุมอยู่ฝั่งนู้น กระดุมก็จะมี สอง แบบครับ เป็นสไตล์อิตาเลียนที่มีทั้งหมด สี่ รูนะครับ แล้วก็สไตล์อังกฤษก็จะมีทั้งหมดอยู่แค่ สอง รูนะครับ ต่อ หนึ่ง กระดุมนะ นอกเหนือจากนี้แล้วก็ยังจะมีผ้าให้เลือกอีกเต็มไปหมดเลยครับ แล้วใครก็ตามที่ตัดวันนี้ในงานนะครับ จะได้ไม้แขวนของนากาตะ hanger นะครับ ไม้แขวนที่น่าจะ top เบอร์ต้นๆของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ laser cut ตัวโลโก้ของ Bialo เข้ามาให้ด้วยนะครับ นี่นากาตะ hanger นะครับ นอกจากนั้นนี้ที่มีตัวแจ็คเก็ตเป็นตัวโชว์แล้วเนี่ย เรายังมีตัวแจ็คเก็ตที่เอาไว้ลองด้วยนะครับ อันนี้เป็น sizing นะฮะสำหรับใครที่อยากได้ เอ็ม ที โอ เรารู้สึกว่าเราใส่ไซส์พวกนี้เราพอดีครับตัดแค่ความยาวแขนขึ้น เราเลือกผ้าเลือกรายละเอียดเนี่ย อันนี้เป็น option ที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าใส่เป็น เอ็ม ที โอ หรือว่าใส่ไซส์พวกนี้แล้วเนี่ยอาจจะแบบมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่แบบไม่เป๊ะ เอาอันนี้ไปตัดเป็น เอ็ม ที เอ็ม บวก หนึ่งหมื่น บาทครับ แล้วก็สามารถเลือกสไตล์ต่างๆ ได้หลากหลายแบบที่เห็นอยู่ตะกี้นี้ได้เลยนะฮะ อันนี้เป็น sizing ทั้งหมดครับที่มี นอกจากนี้ยังมีเสื้อเชิ้ตครับที่กำลังจะเปิดตัวนะ ซึ่งอันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตหลากหลายรูปแบบครับที่ Bialo เขามาเปิดตัวนะครับ ซึ่งมีเล่มผ้าให้เลือกเยอะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายเต็มๆอีกทีนึงตอนที่เขาเปิดตัวเสื้อเชิ้ตอีกทีนึงนะฮะ แต่ว่าอันนี้เป็นเล่มผ้าที่เยอะมากๆ ผมชอบอันนี้มาก นี่ แล้วก็อย่างสุดท้ายและท้ายสุดแล้วครับ อันนี้เป็นกางเกงกุลขานะครับ กุลขาเป็นสไตล์ของ Bialo นะครับ หลายๆท่านอาจจะเรียกสไตล์นี้ว่า D-ring ก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นตัว D นะครับ ลักษณะ D-ring แบบนี้ก็จะช่วยทำให้มัน secure ช่วงเอวได้สวยไปฝั่งนี้นะครับ กุลขาหลายๆคนจะเคยเห็นเป็นไขว้มาสองข้างใช่ไหมอันนี้จะมีอยู่ข้างเดียวนะครับ อันนี้เป็นสไตล์พิเศษของ Bialo ครับ นอกเหนือจากผ้าลินินตรงนี้ยังมีผ้าอื่นๆที่อยู่ตรงนี้อีกด้วยครับ นี่ รวมถึงผ้ายีน เพราะฉะนั้นใครที่สนใจครับก็อยากให้แวะเวียนมาลองดูครับกับ Sport Jacket Event ของ Bialo นะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่สะดวกจริงๆไปที่ร้านครับ แต่อาจจะให้หลังจากนี้ประมาณสักสองสามเดือนนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้ใครชื่นชอบก็มาลองดูฮะ อันนี้
อันนี้ คุณดูของผมก่อน
ต่อไปคุณจะได้รู้สึกว่าอันนี้มันยากแค่ไหนอ่ะ
ไม่ผมจะได้รู้ว่า ผมจะได้รู้ว่าไม่แพง
ก็คือเราจะมีตัวไหมตัวนี้เป็นตัวรองใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้เขาจะเรียกว่ากิมค่ะ โดยส่วนใหญ่เราจะเลือกสีกิมให้เข้ากับสีนะคะ จุดเริ่มนะคะ เราจะเริ่มจากข้างนอก แล้วก็แทงเข้ามาตรงกลางของ
โอ้โห
รู buttonhole
เริ่มยากแล้ว
ค่ะ แล้วก็เอาเข็มเข้าไปในรูตรงนี้ แล้วงัดขึ้นมาตรงเส้นจ้ะ
อ๋อต้องอยู่ตรงเส้นสีดำพอ่ดี
ใช
โอเคครับ
ใช่ค่ะ แล้วเอาด้ายฝั่งที่สองเส้นพันมาทางซ้ายของเข็ม แล้วก็ดึงขึ้นค่ะ
ทำแบบนี้จนครบ
ใช่เลยค่ะ ค่ะ
ปกติใช้เวลานานเท่าไหร่ต่อ
สถิติตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า นาทีต่อหนึ่งอันค่ะ
สถิติ
ของตัวเองอะค่ะ <chuckles> แต่ถ้า professional จริงๆ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาที
เอาโอเคครับผมได้อยู่ประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ <chuckles> ลองได้ค่ะ <chuckles>
มา คอนเทนต์ครั้งนี้นะครับในการเย็บรังดุมนะครับ จะบอกว่าถ้าเขาบอกว่าล้างมือก็ก็ซื้อๆไปเถอะครับ เหนื่อยเหลือเกินดูดิ ใช้เวลาประมาณแบบชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเลยอ่ะ จริงๆ มันไม่ใช่แค่ว่าแบบแค่เย็บเย็บไปนะ มันคือต้อง spacing ดีๆ ต้องมานั่งเรียงดีๆด้วยเนาะ นี่หมดไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วฮะ โอ้ ประมาณนี้ฮะ หลังจากผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Sport Jacket Event นะครับของ Bialo นะครับผม ถ้าเกิดมาอีเวนต์นี้ไม่ทันนะครับ ก็น่าจะเปิดตัว Sport Jacket ที่ร้านเร็วๆนี้นะครับ ประมาณอีกสัก สองสาม เดือนข้างหน้านะครับ ใครสนใจก็รอดูได้ครับ ตอนนี้กำลังแฟนซีกับตัวเข็มมันนี้มาก แล้วก็ตัวล็อกนิ้วมากๆเลยครับ รู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆเลย แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีฮะกว่าจะได้หนึ่งอันต้องผ่าน ห้าสิบ ลังมือถึงจะได้แบบลังที่น่าเอาไปใช้ได้จริง
ห้าสิบพอใช้ได้
พอใช้ได้
แต่ว่าน่าจะมีเบี้ยวมีแหว่งบ้างตอนลงของจริง แต่ว่าถ้าจะเอาให้พอให้ให้ใช้ได้เลยอะก็มีร้อยอันขึ้นไปใช่ประมาณนั้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็บวกลบขึ้นอยู่กับทักษะคน
อ่ะ อันแรกเป็นไงครับ
ยังสอดได้อยู่เลยครับ
<laughs>